แซลมอนดองกุ้งดองเกาหลีค่ะพี่น้องมื้อนี้สิมาพามาเฮ็ดน้ำดองสูตรเกาหลีแบบละเอียดจ้าพี่น้องจ้า
อย่าไปใส่ตอนห่อนเด้อสุกเด้อกุ้ง
จากสิเป็นกุ้งดองกลายเป็นกุ้งสุก
จะแซ่บหรอวะ
อืมโอ้โห
ทำเองกินเองน้ำดองต่ำเนี่ยโอ้สุดยอดผมบอกเลย
ป๊าด สดว่ะสะขออนุญาตเด้อ
อืม
อืม สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้จ้าตำได้แซลมอนกับกุ้ง สดๆตัวบักใหญ่เลยจ้าพี่น้องจ้ากราบขอโทษขออภัยในการหั่นบ่งามปานใดค่ะวันนี้ตั้มแหล่เองแหล่ไม่ใช่แหล่
สวย โอ้ยงามปานนี้ตัว
แหล่เองค่ะพี่น้องค่ะพอดีร้านประจำเพิ่นแซลมอนเบิดตั้มก็เลยซื้อมาเฮ็ดเอาเองค่ะพี่น้อง อ้าว มื้อนี้สิมาพามาเฮ็ดน้ำดองสูตรเกาหลีแบบละเอียดจ้าพี่น้องจ้าลงคลิปคลิปได้กินตำยังสิเพิ่นก็ถามว่าทำสูตรดองยังไงบางเทื่อเพิ่นก็บ่เห็นเนาะเดี๋ยวเอาเป็นว่ามื้อนี้คลิปนี้ตั้มสิมาบอกอย่างละเอียดจ้าพี่น้องจ้าเอ้าเว้าถึงกุ้งก่อน กุ้งนะคะพี่น้องจ้าใส่ไม้จิ้มฟันค่ะพี่น้องแง่ดากมันนะคะเอาเอาขี้มันขึ้นนะคะพี่น้องข้างใต้ตั้มก็เอา กรีดแล้วก็เอาขี้มันออกเรียบร้อยนะคะพี่น้องจ้า
อันนี้เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะ
แช่โซดาไว้เป็นเกือบครึ่งมื้อค่ะ <laughs> ถ้าเพิ่นค่ะว่าสีเวลากะสิมีโซยุค่ะพี่น้อง
โยโย่
โซยุพี่น้องจะใส่ยี่ห้อใดก็ได้จ้ะพี่น้องแต่ว่าตามว่ายี่ห้อนี้มันแซ่บค่ะพี่น้องค่ะมันบ่เหม็นค่ะกระเทียมซอยพริกซอยแล้วก็ขิงค่ะพี่น้องแล้วก็งาขาวนะคะงาขาวเป็นซองขาวนะคะตามโลตัสตามอะไรมีหมดค่ะคั่วนะคะแล้วก็น้ำตาลแดงค่ะน้ำตาลทรายแดงหรือทรายขาวได้เบิดจ้าพี่น้องลืมบอกมีน้ำเปล่าน้ำค่ะมีน้ำเปล่าด้วยนะคะเดี๋ยวตั้มจะทำพาทำอ่ะเทเทอัน โซยุลงไปเลยค่ะพี่น้องใส่ประมาณนี้ก็สิประมาณครึ่งหม้อนะคะพี่น้อง รสชาติมันจะออกนัวๆหวานหวานนิดนึงนะคะน้ำตาลนะคะ อ่าค่อยๆเหยาะค่ะพี่น้องตามที่ใส่ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะบ่หวานเราจั่งใส่ใหม่ค่ะ อ่าน้ำตั้มก็จะใส่เลย ผู้ใดบ่มีรายได้ช่วงนี้ตั้มว่ามันเหมาะในการเฮ็ดค่ะเพราะว่าหนึ่งไผ ผู้ใดเฮ็ดกินจั่งซี้ก็ได้เฮ็ดขายตามตลาดนัด เอาลดขนาดกุ้งลงค่ะลดขนาดกุ้งแล้วก็ ขนาดของแซลมอนลงเราก็ขายในราคาที่มันย่อมเยานะคะพี่น้องคะบ่แพงแรง คือ ถ้าแล้วแต่ตามจังหวัดอาจจะมีเพจถ้าแถวอุบลนี่สิมีเพจการเปิดขายนะคะเห็นเขาเจ้าขายดีอยู่ค่ะพี่น้องขิงค่ะพี่น้องคะขิงดับคาวค่ะเอาใส่เลยค่ะ งบไม่เยอะค่ะ ไม่บานปลายอ้าว เอาไปตั้งไฟเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เคี่ยวไฟอ่อนๆจ้ะ แล้วก็ให้มันมีฟองฟ้าขึ้นนิดนึงนะคะ อันนั้นคือใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็พักหม้อให้มันเย็นค่ะ พอหลังจากนั้นเราก็ค่อยไปจัดปลาแซลมอน แล้วก็จัดกุ้งถาค่ะพี่น้องค่ะ ขอชิมก่อนนะคะ
ได้ยัง
ได้แล้ว อร่อย
อืม พักให้เย็นนะครับ
ใช่ค่ะ
อย่าไปใส่ตอนหวานเด้อสุกเด้อกุ้ง
<laughs> ตอนหอมจากสิเป็นกุ้งดองกลายเป็นกุ้งสุก
<laughs> ได้เดี๋ยวรอดูตอนราดเลยแล้วกัน
ได้ค่ะ
ง่ายๆแบบคือทำง่ายมากนะตั้มเนาะ
ใช่
ทำขายก็ได้ทำกินนี่ก็สุดยอดบอกเลย
เฮ็ดขายนี่ อุ๊ย สูตรจั่งซี้นี่ง่ายๆเลยค่ะพี่น้อง
อืม
บางคนเพิ่นแค่เอาน้ำไปราดราดราดซื่อซื่อมันบ่ทันได้เข้าเนื้อซ้ำเดะ
อืม
แต่ว่าบางคนแบบเหมือนอยู่ในถาดวางในถาดทั่วๆไปเนาะ
แม่น
แต่ว่าถ้าเปิดขายเป็นกล่องเป็นกล่องซี้ ตำว่ามันกำไรดี เราก็ค่อยเอาไปส่งดิลิเวอรีหน้าบ้านเอาจั่งซี้นะ
แม่น
ชุดมื้อนี้ชุดน่ารักบ่คะ
ไป <laughs> น่ารักงามเสมอแหละ
ได้แล้วจ้าพี่น้องมันเย็นแล้วค่ะ เราก็เอาตั้งแต่น้ำมันนะจ้าพี่น้องจ้า ราดใส่เลย ค่อยๆราดค่ะ
โอ้สีแซลมอนฉ่ำๆเนาะ
แซลมอนหั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ น้ำดองเราสิหอม หอมขิงขึ้นมาจักหน่อยหนึ่งนะคะ กุ้งทำความสะอาดดีดี เอาผ่าไส้ผ่าท้องมันออก อยู่ในน้ำดองโดนโดนสิบ่มีกลิ่นคาวหยังเลยค่ะพี่น้องจ๋านี่ล่ะ เดี๋ยวตั้มแต่งเติมน้ำมันก่อนนะคะ พริกค่ะพี่น้องค่ะ
ท็อปปิ้งไป
โรยมันเล ย อืม กระเทียมค่ะ
กระเทียมด้วยอืม
เทียม
จะแซ่บหรอวะ
น้ำดองมันสิหอมค่ะ ทั้งหอมทั้งเผ็ดเลยรสชาติมันสิกลมกล่อมเลยค่ะ ถ้ามันดองแล้วนะคะพี่น้อง ของตั้มจะทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืนนะคะพี่น้องค่ะ หนึ่งคืนค่ะ เอาเข้าตู้เย็นช่องธรรมดาไว้นะคะ อ่า เหลืองาค่ะพี่น้องค่ะ งาเราคั่วมาเรียบร้อย
เลยงา
ขอโทษเด้อค่ะ พอดีถ้วยอยู่บ้านแตกเบิดทุกใบเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ก็
อ่ะ
เลยมีแต่แก้วค่ะ
โรยเยอะไปเลยงาอร่อย
โรยเยอะๆเลย คุณสามีเพิ่นมักงาแรงค่ะพี่น้องค่ะ
หอม
เพิ่นหอม ปานหว่านข้าว <laughs> บ่เห็นฮอดโตแซลมอนโตกุ้ง งาปกคลุม
อืม
แล้วล่ะจ้าพี่น้องจ๋า เดี๋ยวรอให้เราปิดฝาสนิทปุ๊บแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นนะคะ ช่องธรรมดาเด้อจ้ะพี่น้อง หนึ่งคืนค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเราค่อยมากินกันจ้า
โอเค อ่ะ
แล้วเหรอจ้าพี่น้องจ๋าเบิ่งค่ะแซลมอนชิ้นบักใหญ่กับกุ้งดองของตั้มมี่เด้อจ้าพี่น้องจ๋าสูตรนี้ใครทำก็อร่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ไปเทเลยจ้ะที่รัก
เทเลยเนาะ
อืม
อืมโอ้โห ป๊าด
ทำเองกินเองมันก็จะแซ่บๆอย่างนี้แหละ กุ้งกุ้งกุ้ง
ขออนุญาตอุ๊
อู้
อุ๊ยขอโทษค่ะที่รัก
ไม่เป็นไรไปเดี๋ยวจัดจานแล้วก็จะกินแล้วนะครับ
หางกุ้งซีเก่งดง สวัสดีจ้ามื้อนี้พบกับตั้มมี่Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จ้าตั้มกับบิ๊กค่ะมาคือเก่าค่ะจะพาสุผู้ทุกคนมากิน แซลมอนดองกุ้งดองเกาหลีค่ะพี่น้อง
ทำเองนะครับอืม
มื้อนี้เฮ็ดเองมาพร้อมวิธีเฮ็ดนะจ้าพี่น้องจ้า กับข้าวสวยหนึ่งถ้วยค่ะ <laughs>
ข้าวมีเยอะหิวข้าว
หิวข้าวแห้งค่ะพี่น้องตอนแซลมอนตำแบบอลังการงานสร้างเลยค่ะพี่น้องค่ะขออนุญาตเด้อขอซิมกุ้งก่อน
อืม ขอซดน้ำก่อนครับผมชอบน้ำดองตำมาก
น้ำดองของตั้ม ตั้มก็จะกิน
โอ้ยนี่แห้ง
โทษทีนะโทษทีนะคะ
ผมเป็นกินสวรรค์ อืม
อืมอืม
เอาตลาดนะ
แบบ อุ้ย อร่อยมาก ปากแตกแสบปาก
กินกับสาหร่าย
<laughs> ลมมันหนาว
อืม
มันกะสิอันนั้นตัวมันกะสิเศร้ากรอบแล้วเนาะ
กรอบคือเก่าละ <laughs> บ่ใส่ตะเกียบนะครับมันบ่สะใจ นี่
ก่อนพอดี
ไป สองชิ้นจ้า อืม จิ้มซีฟู้ดเหมือนเดิม นี่
พอไปเทศแบบนี้
หนังหนอง
อุ้ยน้ำจิ้ม สูตรเด็ดค่ะ
อืม
สูตรนี่เอาไปเฮ็ดขายก็ได้เด้อค่ะพี่น้องจ้ะ เอา ขออนุญาตนะคะโอ้โห ลายสวยมากเลย อืม อืม วาซาบิหน่อยนิดนึงนะคะ
หั่นก็หั่นเอง
มือมือนั้นวาซาบิเกือบตาย <laughs>
น้ำดองต่ำเนี่ยโอ้สุดยอดผมบอกเลย
สดเลยค่ะ มาค่ะพี่น้องจ๋าขออนุญาตเด้อ
อืม
อือ อืม อืม อร่อยอ่ะ อืม แบบนี้ น้องที่เราแบบว่า
พอดี
อือหือ
วางเกลือข้าว
อืมแบบ
สีแบบสุดยอดอ่ะ
อืม ว่างใส่เขา กุ้งตัวบักใหญ่นึงค่ะพี่น้องจ๋า กุ้งตัวใหญ่มาก อืม
น้ำตั้มทำไม่หวานไปไม่เค็ม
งอพอดี
ไม่เค็มไปแบบกำลังพอดีเลย พอดีมาก
ตัวที่ให้ไปปรับได้นะคะพี่น้อง พี่น้องมึงค่ะ บีเพิ่นหักตามแห้งหลาย น้ำมันเห็ดน้ำมันกระเด็นใส่ยังเป็นหัวใจอยู่ <laughs> มันบ่
ไหนกุ้ง
อืมอร่อย
อืมกุ้งต้องอย่างเงี้ย
อืม
นี่ กุ้งแบบโอ้โห
อุ้ยตัวใหญ่จัง
สุดยอดแมคโคร
ตัวใหญ่ใหญ่ทุกตัวแมคโครค่ะ
กุ้งแมคโครครับ
ตัวละสามร้อยกว่าบาท
อืม
ถือว่าคุ้ม
ปอนทำอะไร
ปอนกินบอล
ขัดรองเท้าอยู่
ขัดรองเท้า มันจะไปออกงานใจน้องเหมือนขัดรองเท้า
อืม
ขอโทษนะป๊าป๊าขอ
ไปงานศพ
หืม
งานศพอยู่ใส่วะ
ไม่ไม่ใช่ไปงานนี้ไง
กินไหมไม่กินเลยสักคำไม่ให้พ่อแม่พี่น้องเห็นหน้าเลย
ผู้สาว
ก็
ถามหามาแน่มาออกแน่เร็ว
ลูกสาวคุณหอด
บ่เห็นอัน
ก็
คุณปอนนี่ ผู้สาวถามหาโหลดตัว พี่ปอนไม่มาเหรอคะคุณวะ
ไปซื้อของมาเพิ่งเพิ่งกลับมา
ไปเปลี่ยนแก๊สมาครับ
ไปไปซื้อนุ่มลูกกับว่าโลด
ไปซื้อลูก
สกัดดาวลุ่ง
อืม อืม แซลมอน
เขาอยากได้พริกอยากได้อย่างเขาก็เอาใส่ลงไปค่ะพี่น้องน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำนี่เผ็ดอยู่แล้ว
ร้อนมา
นะปอน
เร็ว
อ๋อ <laughs> ข่อยเป่าข่อยเป่าอย่าง อืม เขายกให้ตัวเลยสาหร่ายแผ่นนี้ มันนัวไปเขาไม่กิน
ผมกินเออ
เขากินแผ่นนี้
เออแซลมอนดองกุ้งดองผมไม่ชอบจิ้มน้ำจิ้มนะครับ เพราะน้ำมันนี่มันอร่อย
ไม่กิน เอา
โอ้
คือสีส้มเป็นตะเผ็ดแต่แบบ <laughs> มันคนละอย่างเลยตัวนี้เผ็ด
อ๋อกุ้งมั่ง นี่ สุดยอด สุดยอดไปเลย
หิวข้าวค่ะ
อืม
ขออนุญาตนะคะ อืมอืมอืม
ผักหมดละ
ฝั่งนี้ไง อันข้างบ้านพวกนี้งานบุญนะจ๊ะพี่น้องอาจจะได้ยินเสียงของนะคะมองมองนั่นนี่ก็กินเนาะ <laughs> อืม อืม นั่งประเด็น
อืม อร่อยตัว
อืม
ตดใจมากเลย
อืม ตามมามักแซลมอน อืม นี่
วาซาบิ
นี่
ผมบ่กินเลย แต่รสชาติ
อืม
อร่อย
แซลมอนน่ะ ตอนนี้ของก็ขึ้นราคาซุแนวค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าอยากได้ราคาถูก ราคาพอฟังเอาไปขายตามแนะนำนุชแมคโครคือกัน
มาพี่ปอน เอา เอามือก็ได้ตะเกียบก็ได้
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ
เพื่อนน่าจะไปเฮ็ดเวียกมา
เออตะเกียบ
ไปซื้อของ
บ
ตะเกียบก็มีแล้วเนี่ยปอน
ุย
อืมอันนี้เนี่ยไม่มีใครใช้ได้เนี่ย
ไม่ใครใช้
อืมโอ้แซลมอน
อันไหนวะ
ไม่มีใครใช้
อืม
ขอสักคำหน่อยนะ
เอามา เอาสาหร่ายให้ป้อนหน่อยอะไรให้ป้อน
สุดยอดอ่ะ อะไร
จับสาหร่ายให้ป้อนหน่อย
อืม อืมมันบ่คือ
เออนี่มันต้องห่อสาหร่ายเนี่ย
บ่
อืม
มือโลด
เอามือ
เฮาสายเฮามันต้องมือ
เนาะ
มันแสบ
เลือดดัดจริตนะ
อืม
เออ มันต้องมือตัว
ช้อนไข่นี่ช้อนเลยนะ
ช้อนเขาเดี๋ยว
เอาเลย
ช้อนเขา
นี่
โอ้ยสวยสวยเลย
น้ำจิ้มเผ็ดมากนะ
แต่พี่แกชอบแบบไม่จิ้มน้ำจิ้มเพราะว่ามันอร่อยแล้ว
อืมอ่ะ นึกว่ามือปัง
อืม
แซ่บปะ
อืม
อร่อยไหม
อืมครับอร่อย
แซ่บปะ เออสักคำไหมเรียกไอ้ไอ้มากินหน่อยเร็ว
อืม
อืม
อยากให้มาชิมหน่อย
ไอ้มากินหน่อย อร่อยปะ
อร่อย
เอาอีกเอาอีกเร็ว
กินแบบไม่จิ้มด้วย
เอาอีก ลองกินแบบกุ้งอ่ะกุ้งกุ้งลองกุ้งสิ
พี่ชอบแบบไม่จิ้มจริงๆมันต้องกินกับข้าวนะ
เป็นไง
กินกับข้าวมันแซ่บ
มากน้ำจิ้มไหม
อืม บ่มักน้ำดอง
โอ้ย จิ้มเบิ้ง
น้ำดองนี่สดได้เลยสบาย
อืมอร่อย
เยี่ยม
อืม
อืม อร่อย
อร่อยมาก
ไง
ขอบคุณครับ
จะไปนู่นป่ะ
ครับ
เราไปธุระไปข้างๆตำ
เดี๋ยวตามไป
ก็ตามไป
เดี๋ยวผมก็จะได้ตามไป
เราเราก็จะได้ตามไปไปนั่ง
งานงานข้างบ้าน
นี่
รู้อยู่ พี่บอยเรียกอยู่ โอ้โหดูคำเนี้ย
ทั้งวัน
กิน
ดูคำเนี้ย
เยลลี่ไหมเอาไหม
ดูแซลมอนแบบหืม
งัวให้
อืม ผัก ผัก
ครับแบบแบบ
อืม ถ้าพี่น้องตามกินข้าวแล้วหิวข้าว
ไปทำกินดูนะครับน้ำดอง อร่อย แซ่บมาก
อืม อืม
แซ่บ
อืม ผักเบิด
อืม
อืม
เอาละครับ
อืมขอโทษค่ะ
ก็ดีอิ่ม
อืม
กินไม่หมดหรอกบอกเลย
กุ้งเอ้ยมา
มันเยอะ
แซลมอนซื้อมาประมาณเกือบโล
อืม
น้ำซื้อมาสองแพ็ค
ที่เห็นจำได้ไหมเราทำสี่กล่องอันนี้เทแค่สองกล่อง
ทำอ่าอย่างละกล่องเนาะ
อืม
อย่างละสองกล่อง อืม
งบเท่าไหร่อะจำไม่ได้ แต่มันแพงมันแพงเพราะวัตถุดิบอืม
กุ้งสามร้อย แพงเพราะแซลมอน
แซลมอนตั้มก็หั่นเองนะ
หั่นเอง
ใช่ไหม
ใช่หั่นเอง
อืมนี่ลายนี่สวยแผ่นนี้แผ่นใหญ่นะโอ้โห ทำไมยาวจังวะ นี่ ลายสวยไหมครับ จิ้ม ลงไปนิดนึง อืม
เต็มปากเต็มคำ
อืมอืม
อืม หัวขวัญอีก ของขวัญ มานี่เร็ว มานี่เร็ว ออกคลิปไหม อุ้ยน้ำจิ้มต่อยแห้งบ่ได้เผ็ด แซ่บกินกับหอมอร่อยใช่ไหมป๊าป๊า
อร่อย อร่อยอิ่ม
อันที่เลือกกระดองไว้ให้เรากินนั่นไหมน้องขี่ดื้อขี่ดื้อเบิ่มกำลังอ้วน
ว้าว
จ้าสวยกันค่ะ
ก้างอ่ะ
อุ้ยมันจะแสบตาจ้าสวยกันทำไง
ไปตัว
โอเคค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้นะคะคลิปนี้ตั้มมีวิธีเฮ็ดวิธีทำมาฝากพี่น้องสุผู้สุคนที่สอบถามเขามาว่าดองยังไงนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้ บอกอย่างละเอียดนะคะพี่น้องว่าใส่วัตถุดิบอีหยังแน่นะคะพี่น้องจ๋า เอาเป็นว่ามื้อนี้คลิปนี้จ้าถ้ามักกะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตามกับบิ๊กกับน้องของขวัญนำด้วยจ้าพี่น้องจ๋าพอกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า